5 minutespodcast Improve Every Minute Brought to you by
Trocadero Time ผู้แทนจำหน่ายนาฬิกา Oris Swiss Mechanical Watch since 1904 สวัสดีครับ 5 minutes 99 problems นะครับ คำถามวันนี้คือว่าตั้งเป้าหมายทีไรเนี่ยทำสำเร็จน้อยมากไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กหรือใหญ่นะครับอยากได้วิธีการตั้งเป้าหมายหน่อยนะฮะ แล้วก็ขยายความมาให้อีกด้วยว่าเคยพยายามหา small win แต่ก็ไม่ค่อยสำเร็จนะครับเช่นตั้งใจจะทำงานให้เสร็จภายใน6โมง สุดท้ายงานเสร็จจริงๆ3ทุ่มนะครับรู้สึกว่าตัวเอง ทำอะไรไม่ค่อยได้ตามเป้าหมายเลยนะครับโอ้คำถามนี้เป็นคำถามที่ยากมากเลยนะฮะนี่ต้องบอกตรงเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยมันมีความเป็นปัจเจกสูงมากจริงๆนะฮะคนเราเนี่ยจะ คือใช้คำว่า จะมีการวางระบบการจัดการกับเรื่องนี้ไม่เหมือนกันเลยเท่าที่ผมเคยเจอมานะครับงั้นผมอาจจะขอเล่าเป็นกว้างๆแล้วกันเนาะ ในประเด็นเรื่องของ การตั้งเป้าหมายเนี่ยมันมีหนังสือเล่มนึงผมจำไม่ได้แล้วมันเป็นหนังสือเล่มอะไรนะจำชื่อไม่ได้จริงแต่ว่าผมรู้สึกว่าวิธีการที่เขาบอกอ่ะมันเป็นวิธีการที่น่าสนใจถ้าสมมุติว่าเราอยากทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันทำไม่ได้สักทีนะ ให้ลองตั้งเป้าหมายให้มันแบบให้มันเล็กมากๆในวันแรกๆนะฮะจนมันน่าขำเลยอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราบอกว่าเราอยากจะออกกำลังกายแต่เราก็ออกไม่ได้สักทีนู่นนี่นะฮะเขาบอกให้ลองตั้งเป้าหมายดูบอกว่าเราจะวิดพื้นติดต่อกัน100วัน นะ วันแรกเนี่ยวิด1ครั้งครั้งเดียวพอนะฮะคือวิดพื้นครั้งเดียวมันต้องทำได้อะเนาะมันยังไงมันก็จะต้องทำให้ได้แต่ว่าวันที่2เนี่ยวิด2ครั้ง นะฮะวันที่3วิด3ครั้งแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะฮะ แล้วขออย่างเดียวคือขอให้ทำทุกวันแม้จะน้อยแค่ไหนแต่ขอให้ทำทุกวัน นะฮะ อันนี้ work เหมือนกันนะสำหรับบางเรื่องต้องบอกอย่างนี้สำหรับบางเรื่อง work แล้วก็เป็นสำหรับบางคนด้วย นะฮะอันนี้ใช้ได้กับของประเภทที่เป็น ของที่มันต้องใช้ความสม่ำเสมอแล้วมันจะเห็นผลนะยกตัวอย่างเช่น เนี่ยออกกำลังกายในเรื่องหนึ่งนะฮะ เขียนหนังสืออ่านหนังสืออันนี้ได้เหมือนกันสมมติบอกว่าวันแรกก็บอกว่าขอจะอ่านหนังสือทุกวันวันแรกอ่านหนังสือ1ย่อหน้ามันต้องได้สิ1ย่อหน้าใช่ไหมอ่าน1ย่อหน้าเองนะฮะวันที่2ขอ2ย่อหน้าอย่างเงี้ยนะฮะสักพักเราก็รู้สึกว่าเอ้ย เราทำได้คือจริงๆเนี่ยบางทีเวลาเราทำอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับที่เราทำมันไม่เสร็จสักทีมันทำไม่ได้สักทีเนี่ย มันยากตอนเริ่มฮะคือตอนเริ่มมันจะหนืดๆหน่อยวิธีนี้ช่วยในการ ทำแล้วยากตอนเริ่มคือ เซตเป้าหมายแต่ไม่ได้ลงมือทำวิธีนี้ผมว่าเป็นวิธีที่ใช้ได้นะฮะโดยเฉพาะสำหรับนิสัยเล็กๆที่แบบเป็นเรื่องแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ย ผมว่าอันนี้ได้เลยนะครับหรือว่านั่งสมาธิวันแรกขอสัก10วิอย่างเงี้ยโห10วิต้องนั่งได้นะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ แล้วทีนี้มันก็มีอีกเป้าหมายประเภทหนึ่งก็คือเป้าหมายประเภทที่ เราทำนะคือไอ้งานนี้เราก็ทำแต่ว่ามันไม่เสร็จตามเวลา นะฮะมันไม่เสร็จตามเวลาสักทีสมมติ ตั้งใจบอกว่าจะอ่านหนังสือหรือทำเขียน report แล้วกันนะฮะเขียน research report นะบทวิเคราะห์ บริษัทสมมตินะฮะสมมติว่าผมต้องเขียนบทวิเคราะห์ ว่าบริษัทเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ความคิดเห็นเป็นยังไงจะลงทุนดีไหมอะไรแบบนี้สมมตินะฮะว่าเขียนบทวิเคราะห์แบบนี้มันก็จะมีความยาวประมาณสัก 2-3 หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เรากะว่า ทั้งหมด เรากะใช้เวลาเราลงไว้ในตารางว่า2ชั่วโมงเสร็จ เราทำทีไรมันก็เกินทุกทีเลยนะฮะตั้งใจจะเสร็จเนี่ยอย่างที่เขาถามมาตั้งใจจะเสร็จ 6 โมงเย็นเนี่ย ไม่เสร็จสักทีนะบางทีเสร็จ 3 ทุ่ม แบบนี้เนี่ยอาจจะต้องกลับมาพิจารณาเรื่องของปริมาณงานกับความเร็วที่แท้จริง นะครับถ้าเราเอาแต่ตั้งแล้วมันทำไม่ได้สักทีคือเราแบบเราทำให้เสร็จภายใน2ชั่วโมงเขียนบทวิเคราะห์บริษัท1อันแต่เราไม่เคยทำได้เลยเนี่ย แบบนี้ยิ่งทำแบบนี้บ่อยๆจะยิ่งท้อนะเพราะมันไม่เสร็จสักทีถูกไหมฮะนั่นมันก็อาจจะหมายความว่า2ชั่วโมงเนี่ย ถ้าทำกระบวนการแบบเดิมมันไม่เสร็จมันก็มี2วิธีคือ1ขยายเวลาให้ตัวเองเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้ามีการเขียนบทวิเคราะห์เนี่ยเราขอใส่ไปเลย5ชั่วโมงนะฮะถึงจะเสร็จ1ชิ้นหรือต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ เปลี่ยนยังไงสมมติทำบทวิเคราะห์อันหนึ่งเนี่ยนะครับ ในนั้นมันก็จะมีกราฟมีตาราง มีเขียนใช่ไหมมีข้อเขียนอาจจะต้องมี บทสัมภาษณ์ก็ได้สมมตินะฮะผสมกันเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะ ในนี้มันมีอะไรที่เราสามารถทำแล้วมีประสิทธิภาพเร็วขึ้นได้ เราอาจจะพบว่าโอ้โหไอเวลาที่เรานั่งทำอยู่เนี่ยนะ 4-5 ชั่วโมงเนี่ยเราหมดไปกับการทำกราฟเนี่ย2ชั่วโมงนะผมพูดว่าเวอร์เลยนะฮะเพราะว่าเราแบบทำช้ามากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็อาจจะต้องไปพัฒนาเรื่องนี้เช่นเราไปลงเรียนไหมหรือ ให้คนอื่นทำให้เลยได้ไหมนะฮะคือคนอื่นเขาทำเร็วกว่าเราเยอะเนี่ยเราก็อาจจะจ้างคนอื่นทำได้ไหมเอาอย่างนี้นะฮะอาจจะอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ากว่าเราจะลงมือทำเองนะครับเพราะฉะนั้น ลองดูนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป้าหมายใหญ่เกินไป มันก็ไม่เสร็จสักทีนะเป้าหมายใหญ่เกินไปซับซ้อนเกินไปนะฮะอันนี้ก็คือย่อยให้มันเล็กลง นะครับเพราะฉะนั้นต้องลองแบ่งประเด็นดู ไม่เริ่มทำเลยก็ใช้วิธีแรกนะฮะทำแล้วมันไม่เสร็จตามเวลาสักทีเนี่ยก็ต้องใช้วิธีที่2ที่ผมบอกหรือถ้ามันแบบโอ้โหมันดูซับซ้อนเห็นแล้วแบบ ไม่เห็นทางออกเลยเนี่ยนะฮะอาจจะต้องย่อยเป้าหมายให้เล็กลงนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้ทำสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Presented by
Trocadero Time ผู้แทนจำหน่ายนาฬิกา Oris